ครับ นี่ หูงัวทั้งใบมันเลยพี่น้อง ฉีกกินได้ครับเนี่ย คุ้ยกับแจ่ว เอ้ย คุ้ยกับตำบักถั่ว ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบ มื้อนี้มาบรรยากาศน้ำท่วมข้างหลังเริ่มลดลงไปหลายแล้วพี่น้อง หม่องนี้ถ้าตอนที่น้ำท่วมขึ้นสูงเนี่ยนั่งบ่ได้นะพี่น้อง ประมาณราวนมนะครับ หม่องนี้นะ ขนาดบนถนนนะครับเนี่ย ข้างหลังเนี่ยท่วมหมดพี่น้อง น้ำเพิ่งลดนะครับ เอาบรรยากาศน้ำลดมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าลดยังเหลือหลายคือเก่าอยู่ ได้อันนี้มากินกลางท่งน้ำท่วมพี่น้อง เป็นตำถั่วครับ นี่ครับ หูงัวพี่น้อง หูงัว หูงัวต้มเปื่อยนะพี่น้อง ได้สองใบหูนะครับ มากินกับตำถั่วพี่น้อง เคยเอามากินกับแจ่วขมนะครับ เอามาลองกินกับตำถั่ว กับข้าวเหนียวพี่น้อง ผักสลัด มักนี่ผักพายเอามาอีกได้น้อยๆ ผักพายครับ แต่ก่อนที่แซ่บกะคือเก่าเด้อพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องแก้คาวนะครับ แก้คาวแล้วกินหยังกะแซ่บ อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ กะบ่ได้สนับสนุนให้แก้คาวตามพี่น้อง แล้วกะบ่ได้แนะนำให้แก้คาวนะครับ อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ แก้คาวแล้วกินหยังกะแซ่บ ขออนุญาตนะครับ เอ้ย ครับ ถ้าพี่น้องเข้ามารับชมแล้วนะครับ บ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง เอา เปิดฝากระติบเลย โอ้ย น้ำท่วมลดลง แต่ว่าข้าวตายหมดพี่น้องเอ้ย เอา เปิดน้ำ นี่น้ำ เอาตำถั่วก่อนล่ะ มา มาครับ มา ต้มมาแบบเปื่อยๆเลยพี่น้อง เป็นหูงัวเลยพี่น้อง โอ้ เข้ากันอยู่ตัว ใส่มาทั้งใบหูมาเลยพี่น้อง หูงัว กรุบๆเลยครับ โอ้ เข้าท่าครับ นี่ หูงัวทั้งใบมันเลยพี่น้อง ฉีกกินได้ครับเนี่ย คุ้ยกับแจ่ว เอ้ย คุ้ยกับตำบักถั่ว ได้มาใบใหญ่ๆ พี่น้อง ใบหู กรุบๆ เลยพี่น้อง โอ้ เข้าท่าตัว น้ำลดลงพี่น้อง หากบ่ทันได้หมด ในหมู่บ้านยัง หมู่บ้านข้างๆ นี่ ในบ้านยังท่วมอยู่ ตัวนี้คือรอบนอก อันนี้ทุ่งนาพี่น้อง นี่ผมนั่งอยู่บนถนน บนถนนก็ท่วม โอ้ อันส่วนหนังมัน หนังใบหู ของคนมันสิมีเนื้อหลายพี่น้อง แซ่บ นั่งหนทางพี่น้อง ช่วงนี้ก็รถที่สัญจรไปได้ก็รถไถนะครับพี่น้อง รถไถนาเดินตาม มาพี่ มาแซบๆ เข้าท่าพี่น้อง โอ้ เข้ากันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แต่ว่าเผ็ดนะ ใส่พริกกะเหรี่ยงบ่อย่างหลาย อันนี้ผักชีฝรั่ง เมื่อกี้มัน ผักพาย ครับ ถ้าได้ยินเสียงนะพี่น้อง เพิ่นมีบุญกฐินครับ หมู่บ้านข้างๆ หมู่บ้านผมกะน่าสิมีบุญกฐินอยู่บ่กี่มื้อนี่พี่น้อง บุญกฐินบุญผ้าป่า ผมว่าสิเฮ็ดโรงทานไปอยู่พี่น้อง หากจำได้คิดออกว่าจะเอามีหยังไปให้พี่น้องกินนะครับ โอ้ แซ่บแซ่บ ล้างดีอะ ใบหูมันน่ะ เอาเผาไฟก่อนพี่น้อง แล้วมาต้ม ขูดออกอย่างดี ปลากระติบกินยาก กินยาก บ่ต้องปิดดอก ได้คำหนึ่ง นี่พี่น้อง นั่งอยู่ในน้ำนะ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง นั่งอยู่กับน้ำแก่ง ครับ เอ้า กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับ โอ้ เผ็ดสะใจเลยครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาแซ่บครับ หูงัวนะพี่น้อง หูงัวต้มเปื่อยๆ กินกับตำบักถั่วเผ็ดๆ โอ้ย แซ่บเลย เอาบรรยากาศหลังน้ำลดนะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งว่าชาวบ้านเพิ่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็ผมก็เป็นผู้ประสบภัยกันนะพี่น้องเด้อ สิมากินให้เบิ่งนี่บ่แม่นว่า โอ้ย มากินคนเขาเดือดร้อนมานั่งกินสบายใจอยู่ บ่แม่นพี่น้อง ผมนำเสนอในมุมที่อยากให้เห็นความเดือดร้อนนะครับ โดยอาชีพผมก็มากินโชว์นะครับ ก็มากินโชว์ในมุมที่อยากให้เห็นในมุมของความเดือดร้อนของพี่น้องนำ ผมเองก็เป็นผู้ประสบภัยนะครับพี่น้อง แต่ก็สู้ๆ คือเก่าพี่น้อง น้ำลดมากะ ข้าวบ่ได้เกี่ยวดอก นาผมข้างหลังกล้องนี่ก็ท่วมหมด บ่มีข้าวได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ผมบ่มีข้าวแล้ว ต้องซื้อข้าวกินนะครับ เป็นชาวนาที่ต้องซื้อข้าวกินครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้มากับลูกชายนะครับ เพิ่นบ่นั่งกินนำ เพิ่นก็มาเล่นน้ำนะครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเก่าครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้ว บ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ